สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Pet Simulator X อัปเดตแล้วนะฮะ วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับผม มีอะไรมาใหม่บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มี Fiesta Maze นะฮะ เขาวงกตเหรอ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงยักษ์ใหม่ Fiesta Egg แล้วก็เป็น Jelly Exclusive Pet นะฮะ มีเท่านี้ครับ อัปเดตไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าหน้าเว็บจะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยเสียงหลง อัปเดตในรอบนี้นะฮะใช้ชื่อว่า Jelly Update นะฮะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะฮะเป็น Fiesta Maze นะฮะหรือเขาวงกตนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะปรากฏนะฮะอยู่ที่เมืองแรกเลยใช่ไหม ถ้าดูจากรูปแล้วอยู่ที่ town เลยนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าในเขาวงกตนี้จะเต็มไปด้วยหีบนะฮะสามารถทำลายได้ ในช่วงท้ายก็จะมีแบบ Fiesta Egg เหรอซึ่งจะมีสัตว์เลี้ยงยักษ์อยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็อีเวนต์นี้จะปรากฏทุก 4 ชั่วโมงนะฮะ อีกแล้วล่ะ ทุก 4 ชั่วโมงอีกแล้วเหรอเวลารอบแรกนะคือเที่ยงคืนนะครับ ส่วน Giant Pinata นะฮะ มีการเปลี่ยนเวลานิดหน่อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตี 2เป็นต้นไปนะฮะ แต่ว่า spawn ทุก 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเวลา spawn ของ Giant Pinata นี่คือจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตี 2บวก4ชั่วโมงไปก็เป็น 6 โมง 10 โมง วนมาบ่าย 2 6 โมงเย็น แล้วก็มา 4 ทุ่ม แล้วก็วนมาตี 2นะฮะ นี่คือเวลาใหม่ของ Giant Pinata นะฮะ นี่สินะ จุดเริ่มต้น โอ้ น่าลองจังเลย โอ้ ผมว่าน่าต้องใช้เวลาตีแน่เลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพลังโจมตีของอันนี้นี่จะต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ส่วนอันนี้คือสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะ มีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับผมก็มี Sombrero Axolotl นะฮะ Sombrero Corgi แล้วก็ตัวใหม่นะฮะ Pinata Monkey นะฮะ เป็นตัว Legend Sombrero Axolotl นี่คือเป็นตัว secret นะฮะ โอเค แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะ เป็นตัว Huge Sombrero Chihuahua นะครับ มีตัวเล็กแล้ว ต้องมีตัวใหญ่นะฮะ น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว แล้วก็มาเป็น Fiesta Egg อ้าว ได้เวลา AFK <laughs> โอ้แต่ว่าใช้เพชรอ่ะเนี่ย ใช้เพชรในการเปิดขั้นต่ำคือ 10,000 ต่อฟอง แต่ถ้าเป็นไข่ทองก็คือใช้ 90,000 ต่อฟองนะฮะผมต้องฟาร์มเพชรเยอะๆแล้ว ซึ่งในตู้นี้ฮะก็จะมี 3 สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราได้ไปดูกันนะฮะ ต่อมาเป็น Huge Mascot Pet join เข้ากลุ่ม Big Game มีโอกาส 1%นะฮะที่เราจะได้ Huge Mascot แต่ว่ามีโอกาสแค่ 1% account หลักผมนะคือผมได้เอาเข้าไปแล้วนะฮะมันรู้ว่ามันจะนับหรือเปล่า แต่ถ้าไม่นับก็คือเดี๋ยวผมต้องเอา account สำรองนี้ account สำรองนี่คือยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยสักอันนะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองกันดูว่าจะได้หรือเปล่า Exclusive Pack ใหม่นะฮะ มีไททานิกเป็นตัว Jelly Cat นะฮะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็น Huge นะฮะ Jelly Corgi แล้วก็ Jelly Pig นะครับผมอุ้ย ดุกดิกน่ารักเชียว ส่วนโอกาส drop นั้นก็ตามที่เห็นเลยฮะ 53 53 1.25 0.7 แล้วก็ 0.05 โอ้โห โอ้มีแอนิเมชันด้วยแอนิเมชันของสัตว์เลี้ยงจะเป็นเจลลี่นะฮะ แล้วก็มีเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ Increase Pinata Odds เพิ่มโอกาสในการเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะฮะ คูณ 2 เข้าไปเป็นคูณ 50 แล้วจาก 25 นะฮะ เออดี อันนี้ดี เพิ่มมาหน่อย เพิ่มมาหน่อย เพราะว่าเดิมทีเปิดยากมาก กลับมาที่เมืองของเรานะฮะ นี่ไง Giant Piñata ยังอยู่นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนเวลา spawn ใหม่นะฮะเริ่มตั้งแต่ตี 2ไปส่วนอีก49นาทีนี้ก็จะเป็น Fiesta Mass นะครับผมจะเริ่มได้อีก50นาทีประมาณโดยประมาณโอเคครับตอนนี้ Scavenger Egg ของเรานั้นปรากฏแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตามล่าหาไข่กันครับผมว่าจะซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง3ใบ เจอแล้วครับ Pixel World ที่หนึ่งฮะมาลูกแรกของเรา Safari Dog <laughs> เยี่ยม แม่ เจอแล้วครับฟองที่2ของเราเจอแล้วฮะ Cat Kingdom เหรอเมื่อกี้เราเดินมาแล้วไม่เห็นโอ้โห Cat Kingdom มีคนบอกว่า Cat Kingdom อ๋ออยู่หลังป้าย <laughs> โอเครู้เรื่อง หาไม่เจอตอนแรก <laughs> มาแล้วโอ้โห รอกันเพียบเลยจ้าเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี ได้อีก5 4 3 2 1ไป ไปกันเลย <laughs> ไปทยอยกันไปทยอยกันไปใครจะไปก่อนอ่ะผมไปก่อนอ่ะไปวู้ไหนผมว่าต้องตีกล่องแน่นอน อ๋อตีไม่นานไอ้เราก็นึกว่าตีนานโอ้100 คิวเอง ไม่นานไม่นานผมก็นึกว่านานแหมผมดูทางล่วงหน้าก่อนเลย <laughs> โอ้นี่ตาลนี่ตาลนี่ตาล อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ทางอยู่นี่เจอแล้วครับ <laughs> เจออย่างไวไหนใช้เพชรเท่าไหร่อ๋อผมลดราคาด้วยนี่ว่า mastery ของผมมันไอ้นี่นี่ mastery ในการเปิดไข่นี่ไงมันลดอ๋อใช่ใช่ mastery ไข่ผมลดอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันผมต้องเก็บให้หมดก่อนเก็บสะสมของเก่าให้หมดก่อนนะฮะ สะสมไว้ปั๊บ ปั๊บ Mythical มาแล้วอย่างเงี้ย Mythical ออกง่ายหน่อย <laughs> อย่างนี้ค่อยออกง่ายหน่อย โอ้โหออกง่ายเลยทีนี้โอเค รัวรัวรัวครับท่านเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห Mythical 4ตัว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่องเต็มตอนนี้มันมีตัว Pinata Dog มันมีอยู่แล้วเนาะตัวที่มาใหม่คือตัว Legend กับตัว Mythical ตัวใหม่ Sombrero Corgi ฮะโอเคนั้นผมปิดตัว Epic เลยละกันเพราะว่า Epic มีแล้วเราจะเริ่มตั้งแต่ Legend ไปเลยละกันนะครับ คือดีคือดี I love ผมบอกเลยว่า I love อ้าวเกมหลุดไปซะแล้ว <laughs> อย่าบอกว่าผลไม้หายไปด้วยอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อเปลี่ยนใหม่นี่ไงนี่ <laughs> เมื่อกี้ตอนแรกมันคนละตัวใช่เมื่อกี้มันคนละตัวนี่หว่ามันต้องเป็นตัวนี้ โอเคอ๋อเมื่อกี้สภาพมันอัปเดตผิด <laughs> มา หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ <laughs> มาดูผลประกอบการหน่อย ผมเปิดแต่ Mythical แล้วนะฮะเพราะว่า Legend เยอะแล้วเอาไป ทำเป็น rainbow รอไปแล้วได้ shiny มาตัวหนึ่งด้วยนะฮะ 22.9 เยอะอยู่นะขอล็อกไว้เลยแล้วกัน เก็บไว้เก็บไว้ถ้า rainbow อยู่ที่ 21.4 นะฮะโอเคเดี๋ยวไปลองทำ Dark Matter กันดูนะเอา Dark Matter ก่อน อ้าว <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับสงสัยหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย มาแล้วครับไหน เดี๋ยวเราจะมาลองทำ Dark Matter กันดูนะฮะเอา 6 ตัวนี้ทำเป็น Dark Matter มา รอประมาณ 23 นาทีนะฮะ เดี๋ยว 23 นาที เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มกันต่อมา <laughs> I love เกมนี้ หลุดรอบที่ 2 อะไรกันวะเนี่ย เอ้า หลังจากหลุดไปมีการอัปเดตราคาใหม่ เพิ่มเป็น 16,000 น่าจะ 20,000 ต่อ1ฟอง อันนี้น่าจะหมื่นอันนี้น่าจะ160,000นะฮะ แต่ผมลดราคาเลยขึ้นเป็นแบบนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะ20,000ต่อ20,000ต่อฟองนะฮะ ขึ้นราคาซะแล้วโอ้ยแพงกว่าเดิมอีก สงสัยเหมือนปรับ rate น้อยลงนะเนี่ยรู้สึกได้น้อยลง <laughs> ตอนแรกขึ้นที2 3 4 ตัว เหมือนจะไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ออกแบบเยอะๆไม่ได้ละ ดูทรงละเหลืออีก30 วินะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าตัว Dark Matter ของตัวใหม่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวกริดเท่าไหร่นะคราวก่อนตัวกริดคราวก่อนอยู่ที่ 52.8 นะฮะ 52.6 นะฮะ ดูซิว่าจะแรงกว่าตนนี้หรือไม่ มาลุ้นกัน มาแล้วมาแล้ว ความแรงของตัวนี้อยู่ที่ 60 My God แรงกว่าตัวนี้อีกเหรอ แรงกว่าตัว Elder Dragon อีก <laughs> ผมว่าได้ทีมใหม่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมไปลองขายดูหน่อยแล้วกันนะฮะ ว่าจะได้ขนาดไหน มาผมจะมาลองขายดูนะฮะว่าจะได้ผมลองสัก 500 500 ก่อน ว่าจะขายออกไหม แรงที่สุดในหมู่อันนี้นะฮะ มา อุ้ยใครประมูล โอ้โห แพงประมูลแพง อุ้ยขายออกด้วย <laughs> อุ้ย thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณนะเอ้ยเดี๋ยวผมขอลองขายตัวธรรมดาหน่อยดิ อันนี้สัก 100M แล้วกัน มา ตัว rainbow ขายสัก ครึ่งหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า 300 ดีกว่า ผมขอลอง 300M มา 300M ดูซิว่าจะขายออกไหมอุ้ยข้างๆเขาขาย 200 ดีกว่าเพิ่งเห็น <laughs> ซื้อหน่อยฮะ ซื้อหน่อยฮะ อุ้ยข้างล่างเขาขาย 150อะ <laughs> ทำไมถูกกันจัง ราคาตกไวมากเฮ้ยเดี๋ยวดูของ hardcore หน่อยโอ้ผมเดี๋ยวต้องฟาร์มของ hardcore เพิ่มด้วยนะฮะ ต้องหาเวลาฟาร์มเพิ่ม โอ้นี่ขาย1 billion เลยเหรอ <laughs> อุ้ย secret อ๋อตัวใหม่ด้วยโอ้ผมขอโห2 billion เลยเหรอ Sombrero Axolotl นะฮะ นี่ไงหูขายที่2 billion ราคาแอบแรงจะซื้อหน่อยวายละซื้อหน่อย <laughs> ซื้อหน่อยฮะ ไม่ซื้อผมเก็บแล้วโอเค มาเลิกไป <laughs> โอเคครับ นี่คืออัปเดตทั้งหมดในครั้งนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าได้เวลาทำทีมใหม่แล้วฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตัวที่ผมได้ Mythical สูงสุดอยู่ที่ 60.9 นะฮะ ได้เวลาทำทีมให้กับตัว Account อื่นนะฮะ ซึ่งแรงกว่าตัว Elder Dragon อีก เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า